สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดแยกบิ๊กป้อมจากธรรมนัสสยบศึกกลุ่มอิทธิพลพลังประชารัฐ วางเกมโดดเดี่ยวคนโดนเขี่ยทิ้งเพื่อแยกหัวหน้าป้อม ออกให้ไกลจากร้อยเอกธรรมนัส เพื่อสงบศึก สยบขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐ ลดปัญหาเรื่องกลุ่มก๊วน ขาใหญ่ที่สร้างอิทธิพลครอบงำพรรค ได้เพียงแก๊งเดียวปมร้าว3ปอที่แม้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพยายามโชว์หวานโชว์สัมพันธ์แน่นปึกออกสื่อแต่ใจลึกๆของ3ปอไม่ได้แน่นแฟ้นเหมือนเดิมเมื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและนฤมลภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐ มาแทรกตรงกลางใจของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แม้บิ๊กตู่จะผนึกกำลังกับบิ๊กป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพยายามปลอบพยายามเอาใจพี่ป้อมแต่ดูเหมือนพี่ป้อมจะไม่ยอมอ่อนข้อให้เพราะนอกเหนือจากร้อยเอกธรรมนัส ที่กุมหัวใจของพี่ป้อม เอาไว้อย่างอยู่หมัดยังมี น้องเลือดแท้ น้องเลือดเทียม ที่คอยกำกับบทพี่ป้อมอยู่ฉากหลัง เวลานี้อำนาจในการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ยังอยู่ในมือของพี่ป้อม จนถูกมองว่ายากที่บิ๊กตู่บิ๊กป๊อก จะแทรกเข้าไปเพื่อแชร์อำนาจจากบิ๊กป้อมให้ได้แต่บิ๊กตู่บิ๊กป๊อก ไม่หมดความพยายามที่จะโน้มน้าวให้พี่ป้อมกลับมาช่วยกันขับเคลื่อนพรรค พลังประชารัฐเดินหน้ารักษาอำนาจพี่น้องสามปอไว้ด้วยกัน ว่ากันว่ากระแสข่าวจัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน1ปี ที่หลุดออกมาจากปากของร้อยเอกธรรมนัสไม่ใช่แค่การพูด ตามน้ำแต่มีการวางไทม์ไลน์เอาไว้อย่างดีโดยคำนวณจากการเลือกตั้งอบต.การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครซึ่งจะเสร็จสิ้นภายในกลางปี 2565 และหลังจากนั้น จะนับถอยหลังการเลือกตั้งใหญ่ แถมยังมีการ มีเสียงกระซิบไปยังสสพลังประชารัฐ ทั้งภายในก๊วนของร้อยเอกธรรมนัสและนอกก๊วน ยังส่งสัญญาณให้เตรียม เลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าสสพลังประชารัฐ นอกก๊วน ร้อยเอกธรรมนัสไม่อินกับกระแสข่าว ที่ปล่อยออกมาโดยเฉพาะสสฟรีแลนซ์ ที่ไม่เห็นด้วยกับการลงสนามเลือกตั้งในเวลานี้ เนื่องจากกระแสของพรรคพลังประชารัฐ และกระแสของบิ๊กตู่ ไม่ดีเท่าเก่า เมื่อสสพลังประชารัฐส่วนใหญ่ไม่เล่นตามเกมของร้อยเอกธรรมนัสแถมส่งซิกว่าหากร้อยเอกธรรมนัสแน่จริงให้รวบรวมสสพลังประชารัฐในก๊วนออกมาแสดงจุดยืนอื่น ทางการเมืองเปิดตัวให้เห็นว่ามีสสพลังประชารัฐในก๊วนที่เป็นเลือดแท้ๆ จริงๆอยู่กี่คน ถามว่าร้อยเอกธรรมนัสเช็คยอดแล้ว หากออกมาเคลื่อนไหวจริงอาจมีสสพลังประชารัฐยืนเป็นวอลเปเปอร์ไม่เกิน15คน จึงเก็บฉากเคลื่อนไหวใต้ดินดีกว่า หลังจากนี้จะมีความเคลื่อนไหวของสสพลังประชารัฐที่ไม่เอาด้วยกับร้อยเอกธรรมนัสออกโรงต่อต้านการเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัส วางเกมโดดเดี่ยวคนโดนเขี่ยทิ้งเพื่อแยกหัวหน้าป้อมออกให้ไกลห่างร้อยเอกธรรมนัสเพื่อสงบศึก สยบขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ ลดปัญหาเรื่องกลุ่มก๊วนขาใหญ่ ที่สร้างอิทธิพลครอบงำ พรรค ได้เพียงแก๊งเดียว ความคืบหน้าบิ๊กป้อมปลุกใจเลือกตั้งครั้งหน้าพลังประชารัฐกวาดขั้นต่ำ150ที่นั่ง สั่งต่อไปนี้ห้ามมีกลุ่มมีก๊วน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมสสพรรคพลังประชารัฐนัดส่งท้ายก่อนปิดสมัยประชุมสภาที่ห้องพรรคพลังประชารัฐชั้น 6 อาคารรัฐสภาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเดินทางมาเป็นประธานการประชุมด้วยตัวเองโดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาและเลขาธิการพรรค และนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรค มาร่วมประชุมด้วยเป็นครั้งแรกหลังจากถูกปลดออกจาก รัฐมนตรีขณะที่แกนนำพรรคคนอื่นโดยเฉพาะแกนนำที่เป็นรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง โดยที่ประชุมครั้งนี้ได้พูดถึงกระแสข่าวความขัดแย้งและการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเลขาธิการพรรค โดยพลเอกประวิตรกล่าวถึงร้อยเอกธรรมนัสที่นั่งอยู่ด้านข้างให้สสฟังว่าเป็นคนที่เสียสละมาตลอดควรจะอยู่ด้วยกันต่อ พร้อมกับหันไปถามร้อยเอกธรรมนัสว่าจะอยู่ต่อหรือจะเอาอย่างไร ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวยืนยันในที่ประชุมว่าตอนแรกผมจะไม่อยู่ ใจอยากกลับไปอยู่ที่บ้านทำธุรกิจเป็นราษฎรธรรมดา มากกว่าทำการเมืองซึ่งท่านประวิตรขอให้อยู่ช่วยกันทำงานถ้านายรักอนุญาตให้ทำงานต่อ ก็จะไม่ออกไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ถ้าท่านประวิตรอยู่ผมก็ยินดีที่จะอยู่ต่อผมเกิดจากพรรคนี้ก็พร้อมจะอยู่ต่อถ้าจบชีวิตการเมืองก็ขอให้จบที่พรรคพลังประชารัฐยึดที่นี่เป็นที่พักพิง ขอให้พลังประชารัฐเป็นบ้านสุดท้ายของผม ขณะที่พลเอกประวิตรย้ำกับสสเรื่องการสลายก๊กและมุ้งต่างๆในพรรค โดยขอให้ช่วยกันทำให้พรรคมั่นคง ขอให้รักกันสามัคคีกันช่วยกัน อย่ามีกลุ่มมีก๊วน ต่อไปจะมีแต่กลุ่มหัวหน้าพรรค แล้วห้ามไปตั้งก๊วน ตั้งมุ้ง ส่วนมุ้งต่างๆที่เคยดูแลสสกันอยู่ ขอให้หยุด ต่อไปถ้าจะดูแล มาเอาที่ผม ผมรับผิดชอบคนเดียวเอง ทั้งนี้มีช่วงหนึ่งที่พลเอกประวิตรปลุกกำลังใจสส ว่าจะดูแลทั้งพรรค และการเลือกตั้งครั้งหน้า ว่าครั้งหน้าใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ จะทำให้พรรคได้ไม่น้อยกว่า150เสียงให้ได้ ทุกอย่าง เหมือนเดิม หลังจากนั้นสสหลายคนก็ได้แสดงความคิดเห็นหลากหลาย โดยมีข้อเสนอหนึ่งขอให้นายกมาดูโครงการพัฒนาของสสด้วย เพื่อสสจะได้มีผลงาน ขณะเดียวกันยังได้มีการเสนอว่าให้รัฐมนตรีของพรรคไปช่วยดูแลสสเวลาลงพื้นที่ด้วย ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง รังสีอำมหิตในพรรคพลังประชารัฐ แผ่จากประวิตรวงษ์สุวรรณ พลันที่รากฐานความเป็นมาในทางการทหาร รากฐานความเป็นมาในทางการเมืองของพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยามีความเด่นชัด สภาพที่เคยคลุมเครือก็กลายเป็นความกระจ่าง ไม่เพียงกระจ่างในตัวตนของพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา หากกระจ่างในความเป็นจริงว่าเข้ามาได้อย่างไร ต้องยอมรับว่าพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา เป็นมือทำงานให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ตั้งแต่ยังเป็นผู้บัญชาการทหารบกกระทั่งเมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นความใกล้ชิดสนิทสนมถึงระดับที่มีการคาดหมายว่า จะได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ในเดือนตุลาคม 2553 ด้วยซ้ำไป อย่าได้แปลกใจหากในปัจจุบันพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ไม่เพียงแต่เป็นเหรัญญิกของโอลิมปิกประเทศไทย ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานเท่านั้น หากเมื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต้องการเข้ายึดครอง ราชตินามัยสมาคม ก็พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาคือมือทะลวง ความเป็นจริงที่วงการเส รับรู้กันมาอย่างยาวนานก็คือพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยามีสายสัมพันธ์แนบแน่น อยู่ยิ่ง กับพลเอกไตรรงค์ อินทรทัตหรือเสไอซ์ เมื่อแนบแน่นอยู่กับเสไอซ์ จึงเป็นธรรมดาอยู่เอง ที่จะต้องได้รับความเคารพนับถือจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และเมื่อมีการยอมรับว่าการเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นประธาน กรรมการยุทธศาสตร์พรรค พลังประชารัฐ ของพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ก็มาจากการเสนอชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เมื่อเป็นข้อเสนอของร้อยเอกธรรมนัส และตรงกับความต้องการของพลเอกประวิตรเส้นทางจึงราบรื่นนี่คือมือทำงานนี่คือมือดีลอันทรงพลังคนใหม่ พลันที่นามของพลเอกวิทย์ ปรากฏพลันที่ พลเอกวิทย์เข้าร่วมประชุมโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ขยับเก้าอี้เข้ารองรับ ก็บังเกิดความเงียบอย่างงันขึ้นในทำเนียบรัฐบาล การต่อสายไปยังนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจการต่อสายไปยังนายสุชาติชมกลิ่นก็ต้อง มากด้วยความระมัดระวังเพราะมีรังสีอำมหิต พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแผ่ออกมา